ไปด้วยกันเลยแล้วกันนะ
เออ
นี่ไอตัวแดงนี่มันยังไงวะไอแก่เนี่ยฮะ
เห็นของเยอะเลย เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรออุ้ย หมดมาทั้งหมดหมดมาทั้งหมดโอเค โอ้ยผมหายตัวแล้วพี่ อย่าบังอย่าบังโอ้ยเพื่อนก่อน อุ้ยน้ำฝนเรื่องต้นไปน้ำฝนทำไม เอาละโอ้โหเต็มสองเลยพี่เอฟโอ้ยเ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 อ้ย
เป็นไอ้นี่เลย
โอ้ยน้ำฝน เดือ เดือเดือเดือ
โอ้ย
โอ้โหเต็มตัวเลยน้ำฝน โอ้โหน้ำฝนเต็ม โอ้ยโอ้ โอ้น้ำฝนน้ำฝนจะเข้าอีกแล้วพี่
เออ
โอ้เอาพี่ตัวน้ำฝนตัวเดี๋ยวตัวโอเค โอ้โหน้ำฝน